นี่คือตอนปิดไฟนะ เย้ ไฟใหม่ไฟใหม่ โอเคครับผมทุกคนเมื่อกี้มันหลุดนะทุกคนนะครับเมื่อกี้มันหลุดนะครับผม
ไม่
ก็ มันหาย
ไม่ไม่รู้
ไมค์ผมเอาไมค์ไปติดตั้งไว้แล้วนะคนดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปติดตั้งให้ดูนะว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับผม
เมื่อกี้
เมื่อกี้คือเราหามันไม่เจอนะคนดูแต่ว่าสายมันอยู่ในนี้คิดดูมันต้องเอามาซ่อนด้วยเหรอวะ
หาสายไม่เจอมันอยู่ในนี้ มันเนียนมากมันเนียนมาก
เพื่ออะไรวะอยากรู้วะ
มีใบประกันด้วยนะ
ไปกัน
มีใบประกัน
ไปกัน นี่ครับผมจ่ายกูด้วยถ้ากูดัง นี่ครับผมของเฟนเทคเนาะใช่ไหมเฟนเทค
แฟนทอม
แฟนทอมพูดผิดแฟนทอม <laughs> ก็ของแฟนทอมนะครับ นั่นแหละผู้ที่ไม่เคยโดนจ่ายฟักเงินตัวเองล้วนๆมันบอกวิธีการใช้หมดเลยนะทุกคน <coughs> อันนี้เป็นคู่มือนะใช่อันนี้เป็นคู่มือนะครับอันนี้เราจะเก็บไว้นะครับเพื่อว่าเราจะตั้งค่านั่นเองครับทุกคน นะครับสายมันก็จะเป็นสายประมาณว่า แบบนี้นะครับคนเห็นไหมสายประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเอาดูนะเมื่อกี้เราเอาไปตั้งนะครับผมเดี๋ยวผมเอามาให้ดูปั๊บเดี๋ยวเราไปติดตั้งให้มันเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ ตัดภาพไปตอนที่เรา ทำเสร็จแล้วนั่นเองครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะทุกคนเนาะงั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอไปเอามาให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับผมค้าด้วยแม่งซื้อตั้ง1,300นี่ให้มาจบเลยนะ นี่นะถอดไปจะเป็นอย่างนี้นะคุณดูนะเป็นสภาพแบบมันปรับเอ็กโคปรับอะไรได้นะตัวเนี้ยมันต้องปรับไว้อะมันต้องลองปรับ มันอยู่ด้านล่าง
เดี๋ยวช่างอิเล็กทรอนิกส์เขา
ช่างอิเล็กทรอนิกส์ด้วยช่าง ที่พวกเรา
ช่างโยธา
ตัวนี้ก็จะเสียบเป็น USB ธรรมดานะคุณดูนะครับจากที่ตรงนั้นอ่ะมันโคตรยุ่งยากเลยนะคุณดูเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันสายแบบระบงแบบเยอะมากๆเลย ได้ไหมประมาณเนี้ย ได้ปะ โอ้โหแม่งซื้อมาวันสามพังเลยใจเย็นยังไม่ถึงยังไม่ใช้
ไม่รวมด้วยแน่นแน่นมาก
แน่นเหรอ
แน่นมาก ไม่ยกเลย
แปลว่าแบบนี้นะดีนะเพราะว่าเวลามันแบบเวลาเราพูดหรือว่าไฟอะไรเงี้ยมันจะไม่แบบไม่ช็อตอ่ะ ถูกไหมถูกเนาะ
โอเคมาก
โอเคตัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะได้ตัดภาพไปตอนที่เราจะ ประกอบในคอมนั้นเรียบร้อยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวขอใส่ดูก่อนนะ
แน่นมาก
แน่นแล้วนะทุกคนแน่นแล้วนะ เนี่ยสภาพก็ประมาณนี้ทุกคนนะครับ
มีการน้ำลายนะ
ก็จะ อันนี้กัน
อารุณเวลารุนพูดน้ำลายกระเด็นแบบพุ่งจากเลยนะ
เวอร์จัดนะครับก็รวมๆก็จะมานะ
แบบ
เก็บกล่องก่อนงั้นเดี๋ยวเราค่อยตัดไปตอนที่เราประกอบใส่ในคอมนะทุกคนเนาะมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะเพราะมันมีสีมันมีไฟด้วยนะทุกคนมีไฟในไมค์ด้วยเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่เราประกอบเลยนะทุกคนนะ let's go เอาละครับผมก็ได้ติดตั้งเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะมันจะมีแสงด้วยนะครับนี่ แล้วเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับทุกคนนะครับนี่ เป็นห้อง cast เกมของพี่อารุณเองนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะครับมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ก็พอประมาณนั่นแหละโอ้โหแม่งดูไฟ นี่เขาเรียกว่าคอปเตอร์คอปเตอร์ท็อปท็อปเตอร์นะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนนะครับเราก็ไม่มีอะไรมากนะเพราะเราไม่ได้รวยแล้วก็ไม่ได้หล่ออะไรนะครับก็คนดูก็อาจจะไม่ชอบนะครับ ผมตามนั้นนะครับดูนะครับก็ ที่ใช้ก็เสียงก็ใสดูนะเดี๋ยวคนดูค่อยดูตอนพี่ stream แล้วกันเนาะว่าเสียงมันจะดีแค่ไหนนะครับอันนี้พี่ก็ให้ดูนะครับบรรยากาศแล้วกัน นะครับว่าเป็นยังไงเนาะก็คือพี่ก็ไม่รู้ดินะครับเดี๋ยวนึง โอเคแบบนี้เลยแล้วกันเนาะนี่ก็เป็นไม้กันสั่นอย่างดีนะทุกคนนะครับก็นี่ดู ครับทุกคน นะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนนะครับนี่ดูคอมพี่ ก็ประมาณนี้แหละทุกคนก็ไม่ได้แบบสวยงามอะไรมากมายเนาะนี่ดูเดี๋ยวพี่ให้ดู นี่ที่มันจะมีไฟเดี๋ยวพี่ให้ดูตอนที่ปิดไฟใช่ไหมอีนาปิดไฟหน่อยแป๊บนึง เดี๋ยวให้ดูตอนปิดไฟนะครับนี่คือตอนปิดไฟนะ เย้ ไฟใหม่ไฟใหม่ ไฟแบบเย้โคตรเอาอ่ะคนดูโคตรเอา โคตรเอาอ่ะโอเคเปิดไฟเปิดไฟแม่งมองไม่เห็นก็นะครับประมาณนี้นะทุกคนนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็ขอบคุณดูมากๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับจนถึง 12,000 กว่า sub แล้วเนาะตอนนี้เนาะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะช่วยกันกดเนี่ยมากถึง 10,000 เนาะแต่ไม่รู้กันว่าถึงหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าถ้าถึงนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวคลิปนี้พี่จะ พี่ไม่ได้ตัดหรอกพี่ก็เอาไป ก็ให้มันได้หนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเนาะทุกคนเนาะก็เป็นคลิปที่ว่ารีวิวของแล้วกันเนาะครับผมนะที่ว่าผมได้ซื้อมาเนาะทุกคนนะครับส่วนหน้าตาที่เป็นยังไงตอนนี้ก็ช่างมันเถอะนะครับเพราะว่าพี่เนี่ยก็ไม่หล่อนะครับทุกคนนะครับดู พี่ก็ไม่หล่อนะครับเหมือนที่ทุกคนเนี่ยเดากันไว้ใช่ไหม <laughs> ทุกคนอ่ะนี่ดู เป็นไง โคตรเอาวะเวลาตอน stream นี่ดูไฟใหม่ดูไฟใหม่
เห็นกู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 
นี่ ดู นี่คุณดูเห็นไหมนี่คอม นี่หน้าจอก็ประมาณเนี้ยทุกคน มันก็ประมาณเนี้ยเนาะสำหรับเรานะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ จบแล้วบ๊ายบายจุ๊บ